สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาเจอคุณตาจรัสจารุจิตนะครับ
ล้ม ปากแตกเลยเด็ก
อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ข้าราชการบำนาญในหมู่บ้านวังรางใหญ่
มาช่วยพวก ทำไม
ตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมากำลังทำความดีช่วยเหลือสังคมด้วยการ
ถนนเลยแหละเมื่อก่อนเนี่ย
เก็บผักตบจอกแหนที่ขวางทางน้ำบริเวณฝายน้ำล้นในหมู่บ้าน ออกเพื่อความสะอาดและปลอดภัยหลังจากก่อนหน้าเกิดอุบัติเหตุรถล้มจนทำให้เด็กได้รับบาดเจ็บนะครับ โดยคุณตาที่เห็นแล้วไม่อยากให้เหตุเกิดขึ้นจึงมา ทำความสะอาด
อ๋อละ
เต็มหมดเลย
เพื่อความปลอดภัยก็เป็นความดีเล็กๆ
อืม
เต็มหมดเลย
น้อยๆที่เรามีโอกาสมาเจอแล้ว จึงถือโอกาสถ่ายคลิปมาฝากกันในวันนี้
ทำความสะอาดมันก็จะ ลื่นพวกนี้เนี่ย ผักตบชวาเต็มเลย
อืม
ผักตบเนี่ยพวกจอกพวกแหนนี่เต็มเลย มันลามันไหลมามากองแล้วก็เขาก็ไม่เห็น ก็เลยล้ม
อืม
เด็กเจ็บ ผมเลยมากวาดทุกวันทุกวันไม่อยากให้ใครเจ็บ
อืม ลุงมาทำทุกวันเลยครับเนี่ย
ทำทุกวันมันมาทุกวัน บางวันก็มาเยอะ
อืม
มาเยอะครับมันก็
คือ
มันก็เต็มตรงนี้เลย
อืม มาทำอะไรครับตอนเช้านี้
ก็มากวาดได้ออกเอาไปกองตรงนู้น
อืม
ไม่ไม่งั้นรถก็ล้ม รถคนสัญจรไปมามัน มีผักตบผักตบเต็มหมดมันก็ล้ม
อืม
เด็กเจ็บเลย ผมเลยมากวาดแต่เช้า
อ๋อครับ
อยาก
ว
อันตราย
เหตุเกิดวันไหนนะครับรถล้ม
ฮะ
รถล้มวันไหนนะครับ
โอ้เป็นสองอาทิตย์แล้ว
อืมเขาล้มเพราะอะไร
ล้มเพราะว่าสวะเนี่ยมันมากองอยู่ตรงที่ตรงนั้นน่ะ รถมาเขาไม่รู้มันไม่ได้เบรก มันก็ล้ม เด็กเจ็บ ผมเลยมากวาดเพราะไม่อยากให้มันมากองอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วมันอันตราย
อืม
บางคนก็ไม่รู้มาเนาะ
อันนี้ลุงเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นอะไรยังไง
ไม่ไม่ผมเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ
อ๋อ
ผมอยู่บ้านผมอยู่ใกล้ผมเลยมาทำ
อ๋อ อ๋ออ๋อปกติทำอาชีพอะไรฮะ
ผมก็อยู่บ้านเฉยๆนี่แหละครับ
เป็นข้าราชการเกษียณอายุไหม
เป็นข้าราชการบำนาญ
อ๋อ ก็เลยมาทำ เพื่อชาวบ้านให้ปลอดภัยใช่ไหม
ให้ปลอดภัยเฉยๆบอกว่าเพราะว่าเขาเจ็บมา หลายคนก็เลยสงสาร
อืม
เราอยู่
สาเหตุเพราะว่ามันลื่นลื่นลื่น
ลื่นครับนี่ลื่นนะ
ลื่นไปผักตบมันร่วง
ลื่น ผักตบชวาเต็มเลย
อืม
ผักตบเนี่ยพวกจอกพวกแหนนี่เต็มเลย มันลามันไหลมามากองแล้วก็เขาก็ไม่เห็น ก็เลยล้ม
อืม
เด็กเจ็บ ผมเลยมากวาดทุกวันทุกวันไม่อยากให้ใครเจ็บ
อืม
เราอยู่ใกล้แค่นี้เอง
ครับ
เนาะ ช่วยกัน
ครับนี่ก็เป็นบุคคลที่ทำความดีเพื่อสังคมที่น่าชื่นชมอีกคนหนึ่ง ถึงแม้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อสังคมโดยไม่หวังผลตอบแทน ที่เราบังเอิญมาเจอจึงถือโอกาสถ่ายคลิปมาฝากกันในวันนี้ครับ ครั้งหน้าถ้าเราไปเจอบุคคลที่ทำความดีอะไร หรือว่าบุคคลที่ทำมาหากินหรือประกอบอาชีพอะไรที่น่าสนใจ
เยอะนี่มันเลื่อนจริงๆเลยเนาะ
ก็จะถ่ายคลิปมาฝากกันอีก
ลื่นครับลื่น
คลิปนี้จากลากันไปด้วยภาพการทำความดีของคุณตาจรัสครับ
มันลื่นนะผักตบเอาผักอันนี้มันลื่น เห็นพอเห็นแล้วก็สงสารโอ้สงสารไม่ได้ ทำน้ำก็สะอาดไหมครับเนี่ย
สะอาดนะครับสะอาดหูสะอาดตาดี
สะอาดดูมันลื่นพวกนี้เนี่ย